สวัสดีค่ะ Annabell ฟอร์ดนะคะ วันนี้แอนอยู่ที่โชว์รูมฟอร์ดเกษตรนวมินทร์นะคะ เป็นเจ้าหน้าที่ฝ่ายขายของที่โชว์รูมนะคะ ก็อยากจะมาให้ดูรถหล่อๆคันที่อยู่ด้านหลังแอนนะคะ เป็นรุ่น EVEREST Sport บวกแพ็คค่ะ ราคา 1,565,000 บาทค่ะ เดี๋ยวมาดูตัวรถก่อนเลยนะคะ คันนี้เขาเรียกว่าตรีมดำได้ไหม ก็ตรีมดำได้ค่ะ ด้วยความที่ว่าคันนี้นะคะเป็นคันของพี่ขวัญนั่นเองนะคะ พี่ขวัญเป็นคนเลือกของแต่งเองนะคะ เป็นผู้หญิงที่สายสปอร์ตมากๆเลย แอนเลยบอกว่าโหพอแต่งออกมาเนี่ยด้วยความที่ว่าเขาไม่แน่ใจแล้วก็ยังลังเลเหมือนกันว่าจะเอาชุดแต่งของอะไรแล้วก็เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นล้อแม็กนะคะ กระจังหรือว่าชุดสเกิร์ตอะค่ะเขายังลังเลเหมือนกันแต่แอนก็เลยแนะนำไปค่ะว่าลองแบบนี้ก็ได้ค่ะ เอาแบบคุมโทนสีดำนะคะ ก็เอาเป็นแบบดำด้านดำเงานะคะ ตัดกันนิดหน่อยก็หล่อแล้วค่ะ อันนี้เป็นแบบชุดโปรโมชั่นแบบพิเศษสำหรับเดือนนี้เลยนะคะ เดี๋ยวแอนจะเริ่มจากข้างหน้าก่อนเลยนะคะ ฝากระโปรงนะคะอะคริลิก EVEREST เนี่ยติดตั้งมาบนฝากระโปรงอยู่แล้วนะคะ รุ่นที่เขาจะติดตั้งเนี่ยเป็นรุ่น EVEREST เนี่ยก็จะมีเป็นแค่รุ่นสปอร์ตนะคะ ส่วนรุ่นที่เขาติดตั้งที่เป็นชื่อรุ่นเลย ก็จะเป็นรุ่น Wildtrak นั่นเอง เป็นรุ่นยอดฮิตเลยนะคะ ยอดฮิตจนตอนนี้ขาดตลาดแล้วค่ะ การผลิตคือผลิตไม่ทันค่ะ ก็เลยแนะนำเลยนะคะ ว่าถ้าใครอยากจะได้รถที่แบบว่าพร้อมส่งมอบนะคะ ก็มีหลายรุ่นเลย ตั้งแต่ก็รุ่น EVEREST 10 นะคะ EVEREST Sport นะคะไทเทเนียมแล้วก็รุ่น Platinum ตอนนี้ก็เริ่มลงมาแล้วนะคะสำหรับใครที่จองเนี่ยตอนนี้นะคะ พร้อมส่งมอบกันหลายคันมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวมาดูกระจังกันบ้างดีกว่าพูดนอกเรื่องเยอะแล้วค่ะ <laughs> ก็มาตัวที่กระจังนะคะ กระจังของพี่ขวัญเนี่ยอยากได้เป็นอักษร FORD ซึ่งตอนนี้หน้าใหม่หน้าแรงที่แบบมาแรงๆเลย มีหลายหน้าเลยไม่ว่าจะเป็นวิกเตอร์หรือแรนดอมนะคะ แต่ว่าพี่ขวัญก็ยังคงเซปแบบชอบหน้าสปอร์ตของ FORD อยู่นะคะ ก็เลยใส่ตัวหน้ากระจังตัวนี้มา แล้วก็ใส่แบบตัดดำเงานะคะ ที่เห็นอยู่เนี่ย อันนี้คือน้ำเนี่ยไม่ใช่เลยนะคะ ฝนตกเพิ่งตกไปเมื่อตอนกลางวันนี่เองนะคะ ก็แอนก็เลยเอามารีวิวให้ดูก่อนนะคะ อาจจะมีคราบน้ำนะคะ หรือว่าคราบเปื้อนอยู่อันนี้ไม่ต้องตกใจนะคะ ก็กระจังเนี่ยเป็นแบบดำด้านนะคะ ก็ถ้าเกิดใครอยากจะได้สีอื่นบอกแอนได้เลยนะ แต่พี่ขวัญเขาอยากให้มันคลุมโทน ก็เลยเอาเป็นแบบดำด้าน แล้วก็รุ่นนี้นะคะก็มีกล้องหน้านะคะ 360 องศาจะเป็นกล้องรอบคันที่มีมาในรุ่นสปอร์ตบวกแพ็คนั่นเอง รุ่นสปอร์ตบวกแพ็คเนี่ยค่ะเขาจะมีเพิ่มเข้ามานะคะ ก็จะมีตัวกล้องนี่แหละที่เข้ามาเป็นกล้อง 360 องศานะคะ แล้วก็มีตัวล้างทำความสะอาดตรงกล้องด้วย ส่วนด้านถัดมาตรงนี้ค่ะ ตัวนี้เลย กล่องเรดาร์ค่ะ ตัวนี้มีกล่องรักษาระยะห่างสำหรับเวลาเราใช้โหมด Adaptive Cruise Control นั่นเอง ใครหลาย ๆ คนบางครั้งก็เมื่อยนะคะ ระหว่างเดินทางระยะไกลด้วยขึ้นเหนือหรือล่องใต้ ก็อาจจะใช้โหมด Adaptive Cruise Control นั่นเองนะคะ ควบคู่กับตัวกล่องเรดาร์เพื่อเอาไว้แบบล็อกความเร็วนะคะ แล้วก็รักษาระยะห่างเลยนะคะ ตัวสเกิร์ตนี้เป็นสเกิร์ตของ AKC ค่ะ คือเป็นหน้าเหลี่ยม บางคนอาจจะบอกว่ามันเป็นหน้าเหลี่ยมจริง ๆ ก็เป็นหน้าเหลี่ยมนั่นแหละ แต่ว่ามันดูหล่อนะคะ ดูดุด้วย ด้วยความแบบพรีเมียมด้วยนะคะมันเพิ่มความพรีเมียมเข้ามาตัวนี้เราทำสีได้แต่ด้วยความที่รถเราเป็นสีดำค่ะของพี่ขวัญเนี่ยเขาเป็นสีดำเขาก็เลยอยากได้เอาเป็นแบบดำเงาจริงๆถามว่าดำด้านได้ไหมทำได้ค่ะคือตัดดำด้านนะคะตรงนี้เลยตรงเซ็นเซอร์ของเขาอะค่ะจะเอาเป็นแบบตัดดำด้านแล้วก็ตรงนี้เอาเป็นดำเงานะคะเห็นปะก็จะดูแบบว่าตัดกันกับตัวตรงนี้ด้วยค่ะตัดกับตัวกระจังด้านบนนะคะก็จะตัดกันดำเงาดำด้านเลยนะคะอันนี้คือเลือกได้เลยแล้วก็ส่วนเซ็นเซอร์ของเราก็อยู่เหมือนเดิมนะคะอยู่ตรงนี้เลยอันนี้เซ็นเซอร์จะเป็นตรงรุ่นนะคะเซ็นเซอร์ของเราก็จะมีด้านหน้า4จุดด้านหลัง4จุดนั่นเองส่วนด้านถัดมา นี่อีกจุดหนึ่งที่แอนอยากจะบอกว่าด้านบนค่ะมันจะมีกล้อง centering นะคะคืออยู่ในเส้นถนนนะคะเขาก็จะมีเส้นที่แบบว่าเวลาจับนะคะระหว่างเวลาเราเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวาเนี่ยค่ะเขาจะแบบเหมือนแบบมันขืนนะคะขืนให้เข้ามาอยู่ในเส้นเลนของถนนนั่นเองนะคะเวลาถ้าเราแบบว่ารู้สึกว่าไม่อยากให้มันขืนใช่ไหมคะเปิดไฟเลี้ยวค่ะเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวาแค่นั้นเองเขาก็จะไม่ขืนให้แล้วนะคะเขาจะเอาแบบเหมือนโยกตัวเราให้มาอยู่ในเส้นถนนของตัวรถนั่นเองนะคะส่วนด้านถัดมาเดี๋ยวแอนจะเปิดภายในห้องเครื่องนะคะเดี๋ยวแอนจะเปิดให้ดู อันนี้คือความสูงเท่าเดิมนะคะอันนี้ไม่ได้มีการยกนะคะอันนี้คือความสูงของรุ่นสปอร์ตเท่าเดิมเลยไม่ได้แบบมีการยกนะคะก็ถ้าเกิดว่าใครอยากจะยกนะคะก็สามารถยกได้เลยว่าใครอยากจะโหลดก็สามารถโหลดได้เหมือนกัน เวลาเปิดก็ฝากระโปรงมันก็อาจจะหนักนิดนึง สำหรับคุณแม่บ้านด้วยนะคะแต่ว่าถามว่าเปิดได้ไหมเปิดได้ค่ะแต่บางท่านก็ใส่ติดตั้งโช้คเข้าไปมันก็ช่วยนะคะทุ่นแรงให้สำหรับคุณแม่บ้านแล้วก็คุณผู้ชายด้วยนะคะอันนี้คือภายในห้องเครื่องของเรานะคะก็ เหมือนเดิมเลยหน้าตาไม่ได้แตกต่างกันมากสักเท่าไหร่นะคะไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยค่ะแต่ว่าตัวนี้นะคะก็เป็นเครื่องยนต์ 2.0 ค่ะตรงนี้เลยเครื่องยนต์นะคะ 2.0 แรงม้า 170 แรงม้าแรงบิดอยู่ที่ 405 นิวตันนะคะตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้ 6 สปีดนะคะเป็นซิงเกิลเทอร์โบเทอร์โบเนี่ยจะอยู่ตรงนี้เห็นปะ ซิงเกิลเทอร์โบก็จะมี 2 แบบค่ะก็จริงๆตัวนี้จะเป็นซิงเกิลเทอร์โบแต่ถ้าตัว 4x4 เมื่อไหร่นะคะก็จะเป็นตัว bi-turbo นั่นเองอันนี้ก็จะทำงานลูกเดียวนั่นเองนะคะแล้วก็ถ้าเกิดว่าเป็นรุ่น EVEREST Sport นะคะเขาจะมีเป็นตัวเบรกไฟฟ้าค่ะเป็นเบรก Electronic Brake Booster หรือเบรกไฟฟ้าตรงนี้ค่ะตรงนี้ก็จะเป็นเบรกที่หลายๆคนนะคะที่แอนพูดถึงนะคะหลายๆคลิปแล้วแอนพูดถึงเหมือนกันค่ะว่าเป็นเบรกแบบ smooth การทำงานก็ง่ายๆเลยค่ะก็ไม่ทำให้รู้สึกว่ามันกระชากนะคะหรือว่าแบบกระชากแรงๆภายในห้องผู้โดยสารเนี่ยจะรู้สึกว่าหัวเราจะไม่ค่อยกระชากสักเท่าไหร่นะคะส่วนฝั่งโซนนี้นะคะก็จะเป็นน้ำยาหล่อเย็นนะคะก็ไม่ว่าจะเป็นน้ำมันเบรกนะคะแล้วก็ตัวช่องการปัดน้ำฝนเวลาเราเติมก็สามารถเติมข้างๆได้เลยแล้วก็ด้านถัดมาค่ะตรงนี้ค่ะจะเป็นตัวกรองนี่ แล้วก็ท่อดักอากาศนะคะ ส่วนมากเลยนะคะ ก็จะมีอีกจุดหนึ่งที่เราจะได้ยินเสียง แต่ว่าบางทีเราแบบว่าไม่รู้ว่ามันมาจากตรงไหนนะคะ มันมาจากตรงนี้ค่ะ ตัวพัดลมไฟฟ้าควบคุมการทำงานโดยรีเลย์ตัวนี้ค่ะ เวลาที่เขาเดินทางนะคะ เวลาจะเดินทางระหว่างที่เราเดินทางไกลๆเนี่ยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแบบ1,000 โล หรือว่า1,170 โล หรือว่าประมาณนี้นะคะ คือส่วนมากอะค่ะ เราจะได้ยินอยู่แล้ว เพราะว่า ตัวเครื่องยนต์ของเราอะค่ะ มันร้อนแล้วเวลาที่เขาทำงานตรงนี้ค่ะ พัดลมไฟฟ้าเขาก็ทำงานโดยที่ว่าระบายความร้อนออกจากเครื่องนะคะ ก็คือให้เครื่องยนต์ของเราอยู่ในอุณหภูมิปกตินั่นเอง ส่วนมากค่ะ ตรงนี้จะเสียงดังกว่า คือเอาง่ายๆเลยเวลาที่เราจอดอะค่ะ จอดตามปั๊มนะคะ หรือว่า คุณพี่ไปจอดพักข้างทางนะคะ เราจะได้ยินเสียงเนี่ย อันนี้ไม่ต้องตกใจนะคะ เป็นตัวพัดลมไฟฟ้าเขายังจะระบายความร้อนให้อยู่ คือให้เครื่องยนต์อยู่ในอุณหภูมิปกติ เดี๋ยวเขาก็จะดับไปเองโดยอัตโนมัตินั่นเอง ส่วนด้านถัดมาตรงนี้ค่ะนี่เลย อันนี้เป็นตัวแบตนะคะ เป็นแบต AGM หรือ FOMOCO ขนาด 800 CCA หรือ 80 แอมป์นั่นเองนะคะ เป็นแบตที่มีลูกใหญ่ เป็นแบตที่ขนาดใหญ่ดีกว่าค่ะ เป็นแบตขนาดใหญ่เลยนะคะสำหรับสายแคมปิ้งเนี่ย เวลาที่ถามแอนมาว่าพี่ขวัญเนี่ยถามแอนว่า เวลาพี่ไปตั้งแคมป์เนี่ยพี่สามารถใช้ไฟในรถได้ไหม ถามว่าใช้ได้ไหม ใช้ได้ค่ะ แต่แค่ว่าอาจจะต้องสตาร์ทเครื่องยนต์ไว้ด้วยนะคะ เผื่อบางทีเราใช้ไฟจนเราลืมว่าแบตเราใกล้จะหมดแล้วนะคะ ตัวนี้จะเป็นแบตกึ่งเจลที่สำหรับเวลาสายออฟโรดเนี่ยไม่ต้องกังวลนะคะ เพราะว่าเขาจะมีตัวโครงกิจที่อยู่ด้านใน ถ้าพูดให้เห็นภาพใช่ไหมคะ ก็จะคล้ายๆแผ่นคูลฟีเวอร์หรือไอตัวลดไข้อะค่ะที่แปะหัวเด็กใช่ไหมคะ ตัวนี้ค่ะเขาก็จะมีโครงกิจที่แบบว่าซับนะคะ ไม่ให้น้ำกลั่นหรือของเหลวที่อยู่ในตัวแบตอะค่ะ ไปกระเด็นโดนห้องเครื่องของเรานั่นเองนะคะ ส่วนตัวนี้นะคะเป็นไดชาร์จนะคะ ที่ขนาด 250 แอมป์ก็ใหญ่กว่ารถบ้านทั่วไปเลย ส่วนมากเนี่ยสายแคมปิ้งเขาชอบมากๆเลยนะคะ ที่ทั้งไดชาร์จใหญ่แบตเตอรี่เราก็ใหญ่ค่ะ ก็ได้ชาร์จไฟได้ใช้ไฟด้วยนะคะ คือไฟอ่ะมันจะมีปลั๊กที่อยู่ด้านในนะคะ ของตัว EVEREST เนี่ยจะมีปลั๊กนะคะ เอาไว้สำหรับเวลาใช้สายหรือว่าไม่ใช่ใช้สายค่ะ ใช้ไฟ <laughs> ใช้ไฟเพื่อที่จะไปทำแบบแคมปิ้งนะคะ หรือใช้ไฟที่แบบภายในห้องที่แบบว่าในเต็นท์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อาจจะช่วยได้สตาร์ทรถด้วยนะคะ ด้วยความที่ว่าคันนี้เป็น AdBlue นะคะ ก็เป็นตัวที่มาตรฐานนะคะของโลกเลยที่เขาเริ่มรักโลกร้อนและกลิ่นไอเสียของท่อมันจะไม่ค่อยได้กลิ่นแล้ว ไม่ได้กลิ่นเลยดีกว่าค่ะ เพราะว่าตอนนี้เขาเริ่มมารักโลกร้อนแล้วนะคะกำลังรณรงค์เลยค่ะ เพราะช่วงนี้ก็อากาศร้อนแรงมากนะคะ แล้วก็ด้านถัดมาค่ะตรงนี้เลยแอร์นะคะ ก็แอร์จะเป็นท่อเล็กๆอยู่ตรงนี้นะคะ เขาจะแยกโซนร้อนและโซนเย็นแล้วเรียบร้อย โซนเย็นของเราก็จะเป็นท่อตรงนี้ค่ะ ท่อแอร์เห็นปะยังมีน้ำค้าง เห็นปะยังอยู่ตรงท่ออยู่เลยนะคะ อันนี้ด้วยความที่แอนเพิ่งเปิดนะคะ สตาร์ทรถแล้วก็เปิดแอร์ก็ลอง test ดูนะคะ ทีนี้ก็เลยจะมีน้ำเกาะนะคะ มันเหมือนเป็นไอน้ำอะค่ะ เกาะอยู่ที่ตัวแอร์นะคะ ท่อแอร์ ภายในห้องเครื่องของเรานะคะ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะคะคันนี้ของพี่ขวัญคือรอเก็บงานอีกนิดหน่อยเดี๋ยวล้างขัดเคลือบก็ส่งมอบได้แล้วค่ะ แต่ว่าอันเนี้ยคือถ้าเกิดว่าแอนเอามารีวิวเนี่ยแอนอาจจะไม่ได้แบบให้ดูรถแบบ clean หรือสะอาดนะคะ อาจจะแบบว่ามีฝนตกนิดหน่อยเพราะว่าด้วยความที่ว่าฝนตกทุกวันเลยค่ะช่วงนี้ เดี๋ยวแอนจะให้ดูด้านข้างของตัวรถบ้างดีกว่า ลืมพูดถึงไฟหน้านี่นานะ เดี๋ยวแอนจะให้ไปดู มาดูไฟหน้าของตัวนี้กันบ้างดีกว่าค่ะ คันนี้นะคะเป็นไฟหน้า multi-reflector นะคะ ไม่ใช่ไฟ bi-matrix LED ไฟ multi-reflector เนี่ยเขาจะเป็นตัวโคมเห็นปะคะว่าตัวโคมตรงนี้ค่ะ มันจะมีไฟเล็กๆอยู่ตรงนี้นะ แล้วมันจะไปทบกับโคม พอกระทบกับโคมเขาจะสาดแสงออกมา ถามว่าไฟหน้าเนี่ยลูกค้าถามแอนหลายเจ้ามากเลยว่า ไฟหน้าตัวเนี้ยมันสว่างไหมมันสว่างพอๆกับตัว bi-matrix ไหมคะแอนบอกได้เลยว่าสว่างความสว่างของเขาเนี่ยไม่ได้สว่างมากพอนะคะ ถ้าเป็นลูกแก้วเนี่ยถึงจะสว่างค่ะ ถ้าเกิดว่าไฟหน้าของเรานะคะ รุ่น Bi-Matrix LED เนี่ยจะเป็นไฟหน้าที่สว่างจริงๆค่ะ สว่างกว่าไฟหน้าตัว multi นี้นะคะ ถ้าใครได้ใช้เนี่ยรุ่นนี้บอกได้เลยค่ะว่าพี่สามารถมาแปลงไฟหน้าได้เลยนะ มาแปลงไฟหน้าเป็น Bi-Matrix LED ได้เลย เพราะว่าเขาจะมีเป็นไฟลูกแก้วแล้วสามารถทำงานได้จริงเหมือนกับตัวรุ่นท็อปของเราเลยค่ะ แล้วก็ไฟนะคะก็จะมีไฟตรงนี้ไฟ C-cam นะคะ จะสว่างทั้งกลางวันและก็กลางคืนค่ะ แล้วก็จะมีไฟเลี้ยวอยู่ด้านข้างตรงนี้ค่ะ อันนี้จะเป็นไฟสีส้มนะคะ ตรงนี้ แล้วก็ไฟตัดหมอกจะอยู่ตรงนี้ค่ะ คือถ้าเกิดว่าอันเนี้ยพี่ได้ใช้งานแน่เลยค่ะ ช่วงนี้ฝนตกหนักมาก คือถ้าเกิดลูกค้าค่ะ ด้วยความที่ว่าถ้าเกิดบอกว่าเอ๊ะไฟเวลาฝนตกอ่ะแล้วเราใช้กับไฟตัดหมอกได้ไหมใช้ได้ค่ะ แต่ถามว่าจะสว่างไหมก็สว่างนิดนึงค่ะ ก็ไม่ได้สว่างมากนะคะ ด้วยความที่ไฟหน้าของเรามันไม่ได้สว่างมากนะคะ ส่วนด้านถัดมาตรงนี้ค่ะนี่ตัวล้อเลยก้านลายยอดฮิตมากนี่เลยค่ะ ก็ถ้าเกิดว่าใครนะคะชอบนะคะก้านลายแม็กแบบนี้สามารถเลือกแม็กลายแบบนี้ได้เลยนะ แล้วเป็นลายยอดฮิตด้วยนะคะ เป็นก้านลายเขากว้าง ส่วนแม็กถ้าเกิดว่าแม็กเนี่ยจะเป็นขอบ 20 นะคะ ตั้งแต่รุ่นสปอร์ตค่ะของเขาจะเป็นแม็กขอบ 20 อยากเห็นหน้าเดิมของรุ่นสปอร์ตไหมคะ หน้าตาก้านแม็กของเขาเป็นยังไงก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ จะอยู่ทางฝั่งด้านซ้ายนี่เลย ด้านซ้ายมือแอนนะคะ ตรงนี้ค่ะ อันนี้จะเป็นตัวแม็กนะคะ เป็นแม็กขอบ 20 เหมือนกัน ยางจะเป็นยางกู๊ดเยียร์เห็นไหมคะว่ายางเดิมเขาจะไม่ใช่เป็นยางแบรนด์อีกแบรนด์หนึ่งนะคะ เป็นแบรนด์ของโตโยนะคะ หรือว่าดีเซนติไทนะคะ ก็จะหน้าตาแบบนี้เลย อันนี้คือยางเดิม นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นนี่แม็กของเขานะคะ เป็นแม็กเดิมของรุ่นสปอร์ตเลย จะเป็นแบบดำเงานั่นเองนะคะ ส่วนตัวนี้ของเราค่ะที่เปลี่ยนเข้ามาเป็นยางดีเซนตินะคะ แบรนด์ยอดฮิตก็จะเป็นของโตโยแล้วก็ดีเซนตินี่แหละค่ะ แต่แล้วแต่คนชอบนะ ลายดอกยางจะไม่เหมือนกันเลยนะคะ เป็นยางนะคะ แก้มยางอยู่ที่ 55 ค่ะหน้ายางอยู่ที่ 275 ถ้าใครบอกว่ารู้สึกว่ามันเล็กไป เอ้ยมันใหญ่ไปก็สามารถเอาลดไซส์ขนาดลงมาได้นะคะยางก็จะมี265นะคะ275แล้วแต่คนชอบเลยอันนี้คือความสูงเท่าเดิมด้านหน้านะคะจะเป็น double wishbone ค่ะก็เป็นปีกนกแยกอิสระซ้ายขวานั่นเองนะคะเดี๋ยวด้านถัดมาตรงนี้ค่ะแก้มข้างเนี่ยที่แอนบอกว่าถ้าเราจะรู้ได้ไงว่ารุ่นนี้หรือว่าคันนี้ค่ะเป็น Euro 5ตรงนี้ค่ะแก้มข้างเขาจะไม่มีสัญลักษณ์ว่าเทอร์โบแล้วค่ะก็จะ clean แบบนี้ไปเลยแล้วก็ด้านถัดมานะคะเป็น blind spot mode นะคะการแจ้งเตือนมุมอับสายตาเนี่ยระยะประมาณ50 เมตรนะคะแล้วก็จะมีไฟแล้วก็กล้องนี่จะอยู่ตรงนี้ อันนี้คือไฟด้านล่างนะคะแล้วก็กล้อง360องศาจะอยู่ตรงนี้เลยนะคะอันนี้ติดฟิล์มแล้วเรียบร้อยนะคะอันนี้แจ้งนิดนึงค่ะว่า ตรงคิ้วกันศาสตร์อะค่ะด้วยความที่ว่าเขาจะรู้ลมฝั่งคนขับเนี่ยจะได้ยินเสียงดังมากๆแอนเลยแจ้งพี่ขวัญว่าถ้าเกิดว่าอยากจะติดคิ้วกันศาสตร์ไหมตรงนี้ค่ะสามารถติดได้ค่ะแต่อาจจะมีเสียงรบกวนนิดหน่อยขณะคนขับนะฝั่งคนขับจะได้ยินเสียงดังมากๆเลยรบกวนเข้ามาในตัวรถอันนี้คือไม่ต้องตกใจนะคะแต่ถ้าเราไม่ได้ติดเข้าไปอะค่ะแบบเนี้ยคลีนแบบเนี้ยค่ะมันจะไม่มีเสียงเข้าไปรบกวนเลยนะคะแล้วก็ rack หลังคาสีดำก็อยู่ด้านบนนะคะอันนี้ก็คือเป็น rack หลังคาของรุ่นสปอร์ตนะคะนี่ตรงนี้อีกจุดหนึ่ง ตัวเบ้ารองมือนะคะ <laughs> เบ้ารองมือก็ตัวเบ้ารองมือนะคะก็ใส่ไว้เพื่อที่จะให้กันแบบว่าสีนะคะไม่ว่าคุณแม่บ้านที่เวลาใส่ ติดเล็บฟุ้งฟิ้งอะค่ะก็จะแบบขูดกับตัวรถใช่ไหมคะอันนี้ก็ใส่เข้ามาให้เพื่อที่จะไม่ให้ไปขูดหรือว่าเป็นรอยนะคะก็จะทำให้ไม่มีรอยนะคะอยู่ตรงนี้เนาะส่วนมากจะมีรอยอยู่ตรงนี้เยอะมากๆเลยค่ะกุญแจก็เป็นกุญแจ keyless ค่ะแค่ล้วงเราเปิดเนาะแล้วก็ล็อกแตะแค่นี้เองค่ะอันนี้บันไดเดิมๆเลยค่ะเดินถัดมาตรงนี้ อันนี้ก็เป็นบันไดเดิมๆนะคะส่วนด้านหลังก็เป็นหวัดลิงค่ะด้านหน้ารู้สึกยังไงแล้วก็ด้านหลังเราจะรู้สึกคล้ายๆกับด้านหน้าเลยค่ะจะไม่เมารถแล้วก็จะไม่โยงเท่าไหร่นะคะส่วนตรงนี้อีกจุดหนึ่งนี่เดี๋ยวแอนให้ดูค่ะ ตรงนี้จะเป็น AdBlue นะคะที่แอนบอกว่าคันนี้นะคะเพิ่มเข้ามาอาจจะเพิ่มการใช้งานให้กับลูกค้านิดนึงนะคะต้องดูแลนิดนึงประมาณสัก 15,000 โล 12,000 13,000 14,000 นะคะเริ่มมาดูได้แล้วนะคะว่า AdBlue เนี่ย เราจะหมดหรือยังเพราะว่าจริงๆเราสามารถเช็คได้จากหน้าจอนะคะแล้วก็ถ้าเกิดเข้ามาศูนย์ service นะคะสามารถเช็คที่ศูนย์ได้เลยค่ะให้ศูนย์เช็คได้เลยนะคะว่าเราต้องเติมแล้วหรือยังนั่นเองนะคะตรงนี้ ส่วนด้านหลังค่ะนี่มาด้านหลังกันบ้างดีกว่า ปิ <laughs> ดไม่ลง มาด้านหลังกันบ้างดีกว่าค่ะด้านหลังนะคะเป็นคาดท้ายคาเย็นค่ะคาดท้ายคาเย็นนี้ก็หล่อมากเป็นที่ยอดฮิตมากๆเลยค่ะก็ถ้าชอบแบบเป็นเส้นแบบนี้นะคะสามารถใส่ติดตั้งเข้าไปเพิ่มเติมได้เลยนะคะเห็นปะ ตอนนี้กำลังฮิตมากแล้วก็มาแรงมากๆเลยนะคะส่วนรุ่นนี้นะคะเป็นฝาท้ายไฟฟ้าก็สามารถกดเปิดจากตรงนี้ได้เลยนี่ค่ะเห็นไหมจะเป็นเส้นเลย อันนี้ก็ภายในนะคะด้านหลังนะ ภายในของรุ่นสปอร์ตนะคะ เห็นปะเขาจะพับเบาะยาวเรียบไปได้เลย ถามว่าทำไม เนี่ยมันจะพับเบาะแล้วมันจะนอนได้ไหมนอนได้ค่ะแอนให้พี่ขวัญดูเลยนะพับแล้วนอนเรียบไปได้เลยค่ะ สามารถเอาที่นอนประมาณ3ฟุตนะคะมาวางนอนได้เลยนะคะ อันนี้สำหรับแบบว่าคนอยากจะไปตั้งแคมป์ คนที่อยากจะไปตั้งแคมป์นะคะ สามารถเอาเบาะอะค่ะมานอนเรียบไปได้เลยนะ มานอนตั้งแคมป์นะคะ เอาเต็นท์มาวางตรงเนี้ย ก็แบบเปิดสลูปเปิดฝาท้ายไว้ใช่ไหมคะ แล้วก็เอาเต็นท์มาวางไว้ตรงเนี้ย อันนี้ก็คือเป็นที่นอนเรา โอ้ช่วงนี้กำลังมาแรงแล้วมาแรงมากๆเลยค่ะ แต่ว่าหน้าฝนอาจจะระวังนิดนึงนะ ช่วงนี้เป็นหน้าฝนด้วยนะคะ อาจจะไปตั้งแคมป์ไม่ได้ เพราะว่าบางทีอากาศอาจจะไม่เป็นใจฝนอาจจะแรงหรือพายุอาจจะเข้าได้นะคะ ส่วนเวลาเราปิดนี่เราก็กดปิดตรงนี้ได้เลย ตัวนี้เขาจะไม่มีตัวเตะ kick sensor แล้วนะคะ Euro 5เขาจะไม่มีมาให้แล้ว เห็นไหม อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นตัวครอบนะคะ ครอบไฟท้ายของรุ่น EVEREST นะคะ ก็จะมีทั้งตัวเส้นนี่เห็นปะคาท้ายคาเยแล้วก็เป็นไฟท้ายนะคะ เป็นรุ่นสำหรับ Full LED เลย แล้วก็กล้องอยู่ตรงนี้ค่ะ กล้อง 360 องศา จะเป็นกล้องรอบคันอยู่แล้วนะคะ รุ่นสปอร์ตบวกแพ็คจะมีมาให้ครบเซตเลยก็ถือว่าความคุ้มค่ามากไหมแอนมองว่าความคุ้มค่ามันเพิ่มแบบหลายจุดมากเลยแอนมองว่ามันใช้งานสะดวกมากนะคะ แล้วก็สำหรับคุณแม่บ้านเนี่ยสะดวกสุดๆสำหรับแอนเนี่ยแอนมองว่ามันคุ้มมากๆเลยนะคะ แล้วก็ด้านหลังนะคะเขาก็ใส่ชุดแต่งของ AKC ค่ะ เห็นปะชุดแต่งเนี่ยเราสามารถทำสีหรืออยากจะได้แบบว่าท่อเป็นแบบสีเงาก็ได้นะคะ หรือว่าเป็นดำเงาก็ได้ อันนี้เป็นแบบดำด้านนะคะ ท่อเขาเนี่ยเลือกมาเลยค่ะ พี่ขวัญบอกว่าอยากให้มันตัดกับด้านหน้านั่นเอง เดี๋ยวแอนจะพาไปดูด้านหน้า เอาช่วงนี้ก่อนดีกว่า ช่วงตอนหลังนี่ค่ะ นี่เลย อันนี้คือแบบว่าเวลาเราพับมาแล้วเหลือฝั่งคนนั่งอีกฝั่งหนึ่งเห็นปะก็สามารถนั่งได้พื้นที่เหลือๆเลยค่ะเป็นรถครอบครัวสำหรับ7ที่นั่งถือว่าคุ้มมากๆเลย เดี๋ยวแอนจะชี้ให้ดูนะคะ ว่าตรงไหนที่ว่านี่ตรงนี้ก็จะมีตัวชาร์จนะคะ เป็นแบบว่า USB นะคะแล้วก็ปรับแอร์ของเราจะอยู่ด้านบนนะคะ ก็จะอยู่บนหลังคาค่ะอยู่ตรงนี้เลยนะคะ ก็จะแยกกันอิสระซ้ายขวาอยู่แล้วนะคะ แล้วก็คือครึ่งหลังคาของเราอะค่ะเขาจะเป็นสีออกเทาๆนะคะ เดี๋ยวแอนจะพาไปดูข้างหน้าบ้างดีกว่า นี่ข้างหน้าของเรา รุ่นนี้นะคะก็ไม่มีไฟ ambient light นะคะ แต่เราสามารถติดตั้งเพิ่มได้ค่ะ แต่ว่าอันนี้พี่ขวัญอยากได้แบบสปอร์ตสมชื่อเลยค่ะ เห็นปะเป็นคอนโซลนะคะ รุ่นสปอร์ตแบบนี้เลยนะคะ เบาะนะคะเป็นปรับได้ 8 ทิศทางนั่นเองนะคะ แล้วก็เกียร์ของเราเป็นเกียร์ตัวยาวเลยนะคะ ก็เป็นตัวเกียร์ออโต้6 speed หน้าจอกลางนะคะ ขนาด 12 นิ้ว เดิมมาค่ะของเขาจะไม่ใช่ 12 นิ้ว น่าจะเป็น 10 นิ้วนั่นเองตรงนี้ค่ะ เห็นปะ นี่ตรงนี้แล้วก็ตัวแท่นชาร์จไร้สายจะอยู่ตรงนี้ค่ะ นี่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ช่องแก้วน้ำนะคะ อันนี้ก็เป็นเบรกมือไฟฟ้า แล้วก็จะมี auto start stop นะคะโหมด parking mode จะอยู่บริเวณนี้นะคะ แล้วก็พวงมาลัยของเรานะคะ เป็นพวงมาลัยไฟฟ้าด้วยนะคะ ก็เป็นพวงมาลัยไฟฟ้ามีน้ำหนักเบาคุณแม่บ้านขับได้สบายหายห่วงมากๆเลยนะคะ ยิ่งด้วยความเร็วสูงเท่าไหร่ เขาจะหน่วงนะคะ เพื่อที่จะให้เวลาเราขับอะค่ะมันจะได้ดูไม่วืดวาดสักเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวแอนจะให้ดูประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวถ้าเกิดว่าคันนี้นะคะ ถูกใจพี่ๆคนไหนนะคะ แอนเป็นเจ้าหน้าที่ฝ่ายขายของเกษตรนวมินทร์นะคะ เป็นเซลล์ที่โชว์รูมฟอร์ดเกษตรนวมินทร์เป็นยอดขายที่มีอันดับหนึ่งของประเทศเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าพี่ๆคนไหนอยากจะแต่งหล่อๆแบบนี้อยากจะจองฟอร์ดนะคะ สามารถใส่ด่วนมาหาน้องแอนได้เลยนะคะ ที่ 0659566558 หรือจะทักแชทแอดไลน์ที่ลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้แอนขอตัวลาไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้แอนมาแนะนำแนวทางนะคะ รถหล่อๆแบบนี้อีกหลาย ๆ คันเลยนะคะสำหรับวันนี้แอนขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ